สบายดีแน่ลูก สบายดี อันนั้นน่ะ โซ่มีการหน่อยแหละ ใส่กระต่ายน้อย กุ้งเพิ่นมักกระต่ายน้อยพี่น้อง ฮักกระต่ายน้อยแฮงบ่ลูก วะ นั่นเซ่อ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้อง มาขอกำลังใจจาก FC อยากให้ฮอด 10,000 ซับสไครบ์ไวๆนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจสาวแคเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดติดตามให้สาวแคนำแน่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ 8,000 กว่าแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจหลายพี่น้อง ก็ขอขอบคุณ FC สุขุสุคนมาให้กำลังใจและกดติดตามสาวแค FC เก่าและ FC ใหม่ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง จะได้ก็เป็นกำลังใจให้สาวแคต่อๆไปนะพี่น้อง
ความได้แล้ว อามาเก่งแท้ดี อามาเก่งแท้ดี ลูกไผว่าอะตูม เอา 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 ขอบอันนั้นนะ โอ้ย จะมาเก่งแท้ดี อ่ะ สาวกุ้ง สาวกุ้ง อ่ะ ตะเก่งหลายเด้อกุ้งนี่เด้อ กุ้งเต้นนี่ อ่ะ กุ้งแห้ง กุ้งฝอย อันนั้นน่ะ อ่ะ กุ้งแห้ง กุ้งฝอย อันนั้นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
สบายดีแน่ลูก
น่ะ สบายดี อันนั้นน่ะ โซ่ มีการโซ่ โซ่ว่าเจ้าของความเป็น นั่นน่ะ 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 ได้กระต่ายน้อยแหละ ได้กระต่ายน้อย กุ้งเพิ่นมักกระต่ายน้อยพี่น้อง หลิ้นแต่กับกระต่ายน้อย ตื่นขึ้นมาคู่หาแต่กระต่ายน้อย เห็นอยู่ไกลเพิ่นกะขานไปเอา เพิ่นกะคว่ำไปเลย พลิกไปเลย แล้วก็จนไปเอาให้ได้ <laughs> บอกกระต่ายน้อยจนโป๊โป๊ละหั่นลูก กระโปรงขึ้นไปเทิงแล้วกระต่ายน้อยอะ โป๊โป๊แล้วกระต่ายน้อยหั่นลูก ฮ่า กระต่ายน้อยโป๊โป๊วะน่ะ อะดมฮี ฮ่า ฮักกระต่ายน้อยแฮงวะลูก วะ นั่นเซ่ออีน่ะนะ อะโซ่ต่ายน้อยวะลูก นั่นน่ะ เอาโซ่ในลูก หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เอาไหม หนึ่ง สอง สาม เย้ เก่งเว้ย อะนั่นน่ะ เอามือออกบ่ได้ เต็งมือเจ้าของ เอามือออกเด้อลูก เอามือออก เอามือออกนะ อันน่ะ บ่ได้ละ อันน่ะ อันน่ะ หาแน่ บ่ได้แน่นี่นะ เอามือออกมา มือออกมา อันน่ะ อ่ะ โซ่ โซ่พี่น้อง FC เนี่ยลูก เก่งหลายเด้ เอามือออกได้แล้วเด้ เก่งหลายเด้ ເກັ່ງຫຼາຍເດ້. ວັນທີ 14 ນີ້ ນ້ອງກຸ້ງກໍໄດ້ 6 ເດືອນແລ້ວຈ້າ. ອັນນີ້ໄດ້ 5 ເດືອນກວ່າແລ້ວເນາະຈ້າເນາະ. ວັນທີ 14 ເດືອນ 6 ນ້ອງກຸ້ງເພິ່ນກໍໄດ້ຄົບ 6 ເດືອນ. <laughs> ນັ້ນນະ ນອນຫຼິ້ນນີ້ເດີ ແມ່ກິນເຂົ້າກ່ອນເດີລູກເດີ. ຮາ ຍາຍໄດ້ຫຍັງມາກິນເຂົ້ານີ້ຫວາ? ນັ້ນ ນັ້ນ ແມ່ກິນເຂົ້າກ່ອນເດີລູກເດີ. ຫຼິ້ນນັ້ນນີ້ເດີ ຫຼິ້ນກັບກະຕ່າຍໜ້ອຍເດີ. ພີ່ນ້ອງກິນແກງເຫັດເຜາະ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຫັດເຜາະ ເຫັດເຜາະເອື້ອຍໃຫ້ ເພິ່ນໄປຫາວານນີ້ໄດ້ໜ້ອຍດຽວ ໄດ້ປະມານຖ້ວຍນ້ອຍນີ້ໜຶ່ງເນາະ. ເພິ່ນກໍແກງກິນມື້ຄືນນີ້ ອັນນີ້ເພິ່ນກໍເອົາໃຫ້ແມ່ ແມ່ມັກກິນ ແຕ່ສາວແຂກກໍກິນນຳແມ່. ແມ່ ເອົາພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າແດ່.
ມາພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າເດີ ກິນນຳກັນ
ແຊບໆນຳກັນເນາະ. ຫາກຸ້ງກໍແນມອອກມາໃສ່ກຸ້ງຢາກຄືກັນກຸ້ງ. ແນມອອກມາເລີຍ
ວ່າເປັນມັດແລ້ວເດີ.
ມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງບໍ່ກ້າສົດ <laughs> ມັນຊິໝົດ. ມື້ຄືນນີ້ສາວແຂເຈັບຕາຂະໜາດ ພີ່ນ້ອງ ຕື່ນຂຶ້ນມາຕາຕິດກັນ ໂອ້ຍ ມັນໄຂ່ ມັນບວມ. ດຽວເບິ່ງຕາສາວແຂເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນບວມໝົດແລ້ວນີ້ ບວມຂຶ້ນ. ແຕ່ເຮັດໃນໂທລະສັບມັນກໍຄືບໍ່ຄ່ອຍບວມປານໃດ ເທົ່າແຕ່ຕາຕຸບໆເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບວມຂຶ້ນແຮງໆ. ມື້ຄືນນີ້ມັນຕິດກັນ ມື້ໄດ້ຂ້າງດຽວນະພີ່ນ້ອງ ທໍລະມານຫຼາຍ ເຈັບ. ກຸ້ງ ຄລິບນີ້ກໍເປັນຄລິບສັ້ນໆນະພີ່ນ້ອງ ມາຂໍກຳລັງໃຈຈາກ FC ຢາກໃຫ້ຮອດ 10,000 ຊັບສະໄຄຣບ໌ໄວໆນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈສາວແຂເດີ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາກໍຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວແຂນຳແດ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ 8,000 ກວ່າແລ້ວນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍດີໃຈຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍຂອບຄຸນ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລະ ກົດຕິດຕາມສາວແຂ FC ເກົ່າ ແລະ FC ໃໝ່ເນາະ ກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ຈະໄດ້ກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວແຂຕໍ່ໆໄປນະພີ່ນ້ອງ.